นะ
ครับ
ไถอันนี้มาเลยยืนด้านนี้
จับเวลานี่เขาเริ่มตั้งแต่ผูกคอเลยไหมอาจารย์หรือว่า
เริ่มไถ
ตอน
เนี่ยเดี๋ยวเริ่มไถเนี่ยกดเลย อ้าวเริ่ม มือข้างซ้ายเนี่ยเอาหวีจับหวีไว้
ครับ
นั่นแหละ ย้อนเลยย้อนมาเลยไถย้อนมาเลย
อืม
ไม่ใส่ดิ ดูในกระจก ยาวนะ วันนั้นมีอยู่ที่ เอาออกไม่ทัน นั่นแหละ ถูกต้อง ยาวเลยนะจับเวลาไว้นะ
ครับ
รอลื่น ไม่ ไอ้ตัวนี้ไม่เย็น
ต
หวีเล็กๆหวีเล็ก หวีเล็ก
อาจารย์เงียบไป ให้เสียงเขา
เดินวนไป วนรอบไปวนรอบไป นี่แหละเก็บให้นวล ไปรอบนึงกันแล้วเดี๋ยวเก็บอีกรอบนึง เลื่อนไป เสียบไปนิด
เรื่องระดับ ยืนหัวขึ้นมา ไม่ตัดตัดลง แล้วที่ แล้วที่เหลือมันจะเหลือ ไม่ตกตรง สี่ สองเรื่อง สอง สองเรื่องสาม สอง สี่ภาพสาม ที่ สอง
ใช้ปัตตาเลี่ยนเปล่าถ่ายไปบ้างก็ได้นะตรงที่ขอบ
ครั้งที่สอง
ปัตตาเลี่ยนเปล่าถ่ายไปไม่ต้อง
อ๋อปรับความนะครับ
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยถ่ายให้มันพ้นถ่าย
ไปเถอะ
ที่สาม
เอาขึ้นมาสูง
ครั้งที่สาม ระหว่างที่สอง ครั้งที่สามระหว่างที่สอง เข้าไปที่นี่หกครั้งที่ค่อย ที่หกครั้ง แต่ตอนปล่อยมันย่อเลย เราต้องฐาน ฐานจบ ครั้งที่สามชี้
เก็บรอบ
ครับผม
ครั้งที่สามต่อไปฐานชี้
แล้วผมย้อนไป
ถ้าอยู่อย่างนี้เราก็ต่ออย่างนี้
ครั้งที่สองอยู่ระหว่าง ระหว่าง ฐานชี้กับปลายฐานกลาง เป็นแบบ
เราเอียงเข้าไปลึกได้แต่เราไม่ต้องไถสุดใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
ไม่ต้อง
เนี่ย เห็นไหม
ครับผม
ลอง
ครับ
ตัด เกิดขึ้น ตัด
ไปเรื่อยไป ถ้ามันยังไม่หมดเราก็ซ้ำได้ ดูให้หมดมันจะได้หมดไปเที่ยวเดียวเลย พลิกหวีดูบ้างพลิกหวีหวีเสร็จผมดูตรงนี้ก็จะได้เสร็จแล้วเสร็จเลย ไปเรื่อยไป ตรงไหนเราต้องการบางมากเราก็ใช้หวีส่วนที่บางตรงไหนเราต้องการหนาหน่อยก็ใช้ช่วงหวีที่หนา
มันขึ้นอย่างนี้
เลื่อนตัวมา เลื่อนตัวไป ตัวไป ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะ ไปดูตรงด้านขวาถ้ามันหนาก็ใช้ปัตตาเลี่ยนเปล่าไถนิดนึงด้านขวาด้านขวา หนาไหม หวีเก็บ เลื่อนตัวมาเลื่อนตัวมา นั่นแหละสวยเลย ทำไมตัดอย่างนี้ อีกไม่นานหูกลางกันหมดแล้วเนี่ย ว่าใส่แมส ทวงหูกลางกันหมดแล้ว เนี่ยอยู่อย่างนี้นะ เอานี่ลงนิดนึงในช่วงนี้ลง ใช้ช่วงหวีที่หนานะ นี่คือด้านบนอันนี้คือด้านขอบ
อ๋อครับอันนี้เราเก็บต่อจากที่เราเก็บเมื่อกี้
ใช่ ต่อนิดนึง ตรงนั้นคือเราต้องการให้มันบางลงไง
อ๋อครับ
ที่สอง ผ่านไปแล้ว8 นาที เหลืออีก2 นาทีไง ตั้งไว้กี่นาที15 ผ่านไปแล้ว13นะ เหลืออีก2 นาที เดี๋ยวเก็บนี้เสร็จแล้วกันขอบข้างหน้านิดนึง
30 นาที ขึ้นไป
เอาเก็บรายละเอียดข้างล่าง ไถให้เกลี้ยงแล้วก็เดี๋ยวไปกันนะ
ครับ
ไถนี่ให้เกลี้ยง
ตัวนี้ต้องเก็บต่อไหมครับอาจารย์
ไม่ต้องแล้ว ไถให้เกลี้ยงแล้วกันข้างหน้านิดนึง <laughs> ตัดไอ้นั่นขาดไปแล้ว <laughs> หูแมสขาดไปแล้วไม่เป็นไร หูแมสเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่
เอาออกเลยนะ เอาออกเลยนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ เมื่อกี้ใส่เอาข้างไหนออกอ่ะ
นั่นแหละ
นี่นะ
ครับไม่ใช่
ฮะเอานี่เหรอ
ไม่ใช่
เนี่ยนะ
ใช่
ถ้าร้อนบอกนะครับ
ไม่เป็นไร เสร็จแล้วเดี๋ยวกันนี่หน่อย
อ่า
กันให้มันดูคม ในแบบผมยาวป่ะ ในแบบที่จะขึ้นเวทีอ่ะ
ยังหาไม่ได้เลยครับ
อ๋อเหรอ รอบแล้วก็กันเลย รอบแล้วกันเลย กันข้างหน้า แบบเนี้ยเนี่ย
ครับผม
มันเลย ไม่เอาปัตเตอร์เลียนเจาะก่อนเลยเอาปัตเตอร์เลียนจิกก่อน
อ๋อ
อันนี้ อย่าลึกนะแนวเดิมมีอยู่
ครับผม
นั่นเป็นลักษณะเนี้ย
ครับ
ไปข้างนี้ มาข้าง
ตรงกลางไม่ต้องใช่ไหมอาจารย์ตรงกลางฮะ
มาข้างนี้เชื่อมกันเลยอันนี้เชื่อมกัน พอมานี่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  ข้างนี้เดี๋ยวเบี้ยว ต้องยืนสองข้างเลย
อ๋อ
นั่นแหละดู
อาจารย์ครับ ผมรู้สึกว่าเขาข้างนี้มันลึกหัวเขาไม่เท่ากันครับ
อันไหนลึก ลึกก็เอาข้างนี้เข้าไปนิดนึง เอาให้มันเท่ากันแหละ เอาแค่นั้นพอนะอย่าเข้าลึกมาก เดี๋ยวตัดไปตัดมาหน้าผากกว้าง นั่นแหละ ตัดไปตัดมาเอ๊ะทำไมหัวเย็นเหลือเกิน หน้าผากอย่างกับหน้าบ้านนะว่าตึกกว้างเท่าไหร่4 เมตร กัน ปัตเตอร์เลียนกันสวยเลย นั่นดูนั่น ถ้าคนเดี๋ยวนี้มัน โป๊นะหมายังใส่เสื้อเลย
เดินดูได้
ตรงโน้นน่ะ ตรง
ตัดเลยแล้วก็
เดี๋ยวพอเวลาวันแข่งจริงอ่ะ ไอ้ เจลโกนหนวดเนี่ยแปะไว้ที่หน้า แปะไว้ที่จมูกก็ได้เวลานั้นแล้วก็ จะได้ไม่เหมือนใคร ถามว่าทำไมจะได้ไม่เหมือนใคร ก็ แต้มไว้ที่หลังมือมีละ แต้มตรงนี้ก็ได้ข้อศอกเด็ก
เชื่อมตรงข้าม ข้าง ดูข้างซ้าย
เริ่มใช้นี่แล้วไม้พยุงแล้ว
ดูแล้ว ข้าง
โอ้โห เอาผ้าออกแล้วนี่เอาผ้าออกแล้วเดี๋ยวกันตรงนี้หน่อย
ได้ครับ
กันขอบๆให้มันเกลี้ยงสะอาด กันหนวดให้เขาด้วยนะ
ครับ
เอาหนวดออก
ดูมาความไม้ ดูตามองศา ดูตามที่เราจะตัด
มีแป้งนะดี
อ๋อครับ
แป้งใส่นิด หมอก็มีกระดาษเปียก
เดี๋ยวเช็ดผมมา
นี่ และกัน ลาก ลูกๆผม ออกนิดนึงให้มันเกลี้ยงขาวสะอาดแล้วก็เดี๋ยว โกนหนวดให้เขาหน่อย โอเค
กี่นาทีอาจารย์
15กว่าไป
15เท่าไหร่
เกือบ20นาที
เกือบ20 นาที
ต้องทำเวลาปื๊ดเลย
เดี๋ยวแจ๊คลองอธิบายให้พี่น้องประชาชนเขาฟังหน่อย
อ่า
วิธีตัดผมทรงอะไรนะเนี่ยเรียนทรงอะไร
ทรง Fast Fade ครับ
Fast fade ตัดยังไงอธิบายฟังหน่อย
อ่า
ให้อาจารย์ฟังด้วย
เปิดด้วยเบอร์สองข้างบนครับ แล้วก็ใช้เบอร์ศูนย์ ตัดขึ้นมาถึงนี้ครับ
อ่า
แล้วก็ใช้
อธิบายเลยอธิบายไปเลย
หวีเล็กเก็บขอบครับ แล้วก็เก็บขอบด้านข้างให้เชื่อมกับเบอร์ศูนย์แล้วก็
อืม
เก็บจากเบอร์ที่เราเก็บต่อจากเบอร์ศูนย์ให้เชื่อมกับข้างบนครับ
อืม
ครับแล้วก็กันหน้าครับ
โอเค
มีอะไรอาจารย์เพิ่มเติมมีอะไรเพิ่มเติมไหม เดี๋ยว อาจารย์มุกเชิญครับ วันที่ 12 ตุลาคมนะครับช่างใหญ่นะครับ แล้วก็คณะอาจารย์ที่สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ Training Professional ส่งนักเรียนช่างไปแข่งขันที่ งานแข่งตัดผมชายนะครับ กลุ่มช่างตัดผมชาย Barber Society นะครับของ ทางกลุ่มของ อาจารย์เด่นนะ ก็จะมีแข่งขันอยู่ 4 ประเภท Bob Freestyle ประเภทที่ 1 Fast Fade ประเภทที่ 2 ประเภทที่ 3 ก็จะเป็นวินเทจ ประเภทที่ 4 ก็จะเป็นแกะลายนะครับก็ พี่น้องประชาชนช่างตัดผม barber หรือซาลอนนะครับอยากจะไปชมงานนะครับเรียนเชิญครับ ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นนทบุรีนะครับตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหรือว่า 18 นาฬิกานะ ก็จะมี จำหน่ายสินค้า ในร้าน barber salon นะแล้วก็มี การโชว์ผมของอาจารย์ ที่เก่งๆในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยอาจารย์มูก็จะเป็นกรรมการแข่งขันประเภทอะไรนะอาจารย์
แกะลาย
แกะลายนะ แล้วก็ ช่างใหญ่ก็จะเป็นกรรมการนะครับ วินเทจนะครับก็ ฝากด้วยนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ ทีมงานช่างใหญ่ Professional Hair Training นะครับได้ จัดขึ้นมาเพื่อ อบรม ให้ความรู้กับช่างที่จะแข่งขัน และก็ช่างที่ ต้องการอยากจะ up skill นะ reskill หรือว่าพัฒนาฝีมือ นะครับก็ติดต่อเข้ามา อบรมได้ training ได้นะครับ จะเริ่มเปิดนะครับ ประมาณนะครับ ประมาณสัก ต้นเดือนตุลานะอาจารย์มูนะ
อะไรครับ
Professional Hair Training ประมาณเริ่มเปิดรับสมัครนะครับ ประมาณต้นเดือนตุลาเป็นต้นไป อาจารย์มูก็ได้เขียนตำรา นะครับ ตัดผมชายผมหญิงแบบ advance อาจารย์นะ แบบ เทคนิคแบบ ง่ายๆนะครับ ให้นักเรียนช่างจากทุกสถาบัน เข้ามา training นะ ติดต่อจองคิวล่วงหน้าเข้ามานะครับ นักเรียนช่างต้องมีนะครับ ตั้งแต่ 6-7 คน 10 คน 20 คนขึ้นไปนะครับ ถึงจะ เปิดนะคอร์สนี้นะครับ ให้จองคิวเข้ามา ครบเมื่อไหร่ก็จะเริ่ม training กัน นะครับ แล้วก็ สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 นะครับ ตรงข้ามตลาดสด ยิ่งเจริญเขตสายไหมกทม วันนี้ขอบคุณอาจารย์มูนะครับอาจารย์มูเมธีพยุงทองนะครับ ขอบคุณอาจารย์ นาทีมะเด่น ขอบคุณน้าเหลิม ขอบคุณช่างแจ็ค พหลโยธิน 7 ซอยอารีลูกแม่เป ขอบคุณทีมงานทุกท่านครับ ขอบคุณช่างวิทย์นะที่ ถ่ายวิดีโอให้ พี่น้องประชาชนได้ชมกัน นี่ก็เป็นการ training นะครับ ในวันที่ 20 ในวันพฤหัสที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2565 นะ ขอบคุณนะครับ พี่ทรงวุฒิขาดไม่ได้เลย พี่ทรงวุฒิก็จะเป็นนายแบบให้กับนักเรียนช่างด้วยในวันแข่งขันคือวันที่ 12 ตุลาคมนะครับ ทีมงานช่างใหญ่ทุกคนจะไปนอนนะครับ พักที่โรงแรมอยู่ใกล้ข้างเวทีเลย นะครับฟิตร่างกายให้พร้อมนะครับ จะได้ตื่นให้ไวเพื่อจะลงทะเบียน 9 โมงเช้านะ ผู้เข้าแข่งขันก็คาดว่าจะมีเป็นร้อยๆคนนะครับ แล้วก็ผู้ชมงานนะประเมินกันไว้ที่ประมาณ 1,500 คนถึง 2,000 คนนะ ก็จะคึกคักเป็นพิเศษที่จะรถอาจจะ ไม่พอเพียงนะอาจารย์นะครับ ใครที่มีรถยนต์ส่วนตัวก็รีบเข้างานให้ไวนะครับ แล้วก็หรือว่าหาสถานที่รองรับที่ใกล้เคียงนะครับ ในแนวรถไฟฟ้านะครับ น่าจะยังไม่เสร็จนะอาจารย์นะ เพราะว่าสายสี อะไรสายสี จาก นนทบุรีนะครับเตาปูนสายสีม่วง สายสีม่วงนี่มันผ่านไม่ผ่านแครายไหมพี่วิทย์ผ่านไหม
สีม่วง แครายไม่ผ่าน
น่าจะไม่ผ่านนะมันจะวิ่งคนละเส้น
ถึงแค่บางใหญ่ครับผม
อ๋อถึงบางใหญ่นะครับ ก็พยายามหาวิธีนะ ไปร่วมงานให้ทันนะครับ จะได้ไม่พลาดวงการเสริมสวย barber เขาจะมีการจัดงาน ปีนี้ก็เหลืออยู่งานเดียวมั้งอาจารย์มูใช่ไหม ที่ยังเหลือ ที่จะแข่งขันกัน นอกนั้นก็เป็นงานของ training ทั้งนั้นแหละ นะเดี๋ยวช่างใหญ่จะไปสัมพันธ์ให้ทราบในอนาคตนะ วันนี้ลาไปก่อนครับผมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ส่งกำลังใจนะครับ ไปให้ ผมด้วยนะ
ครับ กำลังใจด้วยนะครับ
ขอกำลังใจขออะไรครับ ขอพวงมาลัยออนไลน์ด้วย
ขอพวงมาลัยได้ก็ได้ครับ
ขอบคุณแม่เปด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่เปขอบคุณป้าหม่อนด้วยนะ
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ล้มโต๊ะมา ใส่มีดให้ดีแล้วก็ล้ม
หยุดไว้ก่อน
ใส่ใบมีดเสร็จแล้วก็มาเอาเขานอนโกนหนวดโกนนั่นกันนิดนึง อ้าวเสียงเข้าปะเนี่ย